ดังปึ๊กปึ๊กอ่าขึ้นตัวเลขแล้ว
สวัสดีค่ะนะคะ วันร้านแสงตะวันสองสี่เก้าเอื้อทรรังสิตของนำเสนอไม้มงคลสามกระถางร้อยสามกระถางร้อยนะคะหมดเขตสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะตรงนี้โซนด้านนี้เป็นสวนดอกไม้แห่งความรักนะคะนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะอาจารย์เพชรตัดเองนะคะขอโชว์ชุดนิดนึงนะคะสวนสวยชุติวานะคะหน้านางสามชั้นนะคะออกแบบเองตัดเองเรียบร้อยนะคะนะคะดูสามชั้นนะคะสวยเลยนะคะนะคะฝีมือดีประณีตนะคะเออมีมีเสน่ห์จันทร์นะคะสามสามต้นร้อยนะคะสามต้นร้อยสามกระถางร้อยนะคะบางทีสองต้นนะคะอย่าง นะคะต้นนี้ก็สามต้นร้อยนะคะนะคะแสงเงินแสงทองนะคะ แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ ก็สามต้นร้อยนะคะสามกระถางร้อยนะคะสามกระถางร้อยนะคะกวนอิมนะคะ ก็สามกระถางร้อยเช่นเดียวกันพุ่มกรอบแบบนี้แล้วนะคะนะคะจะเป็นไม้ใหญ่โซนนี้นะคะจากพันห้านะคะลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบหมดเขตสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะร้านอยู่เอื้ออาทรรังสิตคลองเก้าโทร ศูนย์แปดสี่เก้าเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งสี่ห้าค่ะซอยยี่สิบห้าจะเห็นร้านสีชมพูเป็นเสริมสวยชุติวานะคะนะคะจัดงานมงคลนะคะอ่าเป็นโซนมีไม้เกือบพันกระถางนะคะนะคะเดี๋ยวชมชมด้านนี้ได้เลยนะคะ เสริมลาภนะคะเสริมลาภก็มีนะคะนะคะกวักพระพรหมนะคะก็ถางกระถางสามกระถางร้อยนะคะกวักพระพรหมนะคะเสริมลาภก็มี นะคะค่ะสามกระถ